แล้วผมไม่ผมไม่มีอะไรทำหรอก ไปเล่นบ้านผมก็ได้
หนูเก็บซากที่เหลือไว้ในกล้องถ่ายรูปละ
ฮะ
หนูถ่ายวิดีโออัดคลิปไว้ หนูถ่ายวิดีโอไว้ในโทรศัพท์หนู
เออช่างเถอะ ถ่ายก็ถ่ายไป พี่ไม่ยุ่งอะไรหรอกพี่ก็นั่งเฉยๆเนี่ย ตื่นมาก็งงมาก
ตอนนั้นหนูก็หาเพื่อนเล่นใหญ่เลย
โอปออะ ตอนไหน
เมื่อกี้หาเพื่อนเล่นใหญ่เลย
โอปอถามหาพี่ไหม
ใช่แล้ว
โอปอถาม
หนูให้ป้าปุ๋ยไปปลุกพี่ปิงปิงแต่พี่ปิงหลับเพลินเลย ไม่ยอมตื่น
ตอนโอปอหาเพื่อนโอปอบอกหาพี่ปิงบอกบอกว่าไง ถามหา
หาพี่ปิงไม่เจอแล้วหนูก็เล่นคนเดียว
อืม
ทำไมหนูชอบปิด
พี่หลับเออพ่อโอไปแล้วนี่น่ะพ่อโอไปตอนกี่โมงนะ พ่อโออ่ะ
ไม่รู้เรื่องเลยเหรอ
เออไม่รู้หรอกหลับนี่สิ แล้วปอยน้องโอไปกี่โมงอะผมไม่รู้เรื่องผมหลับ
พี่ปิงหลับบ้านนี้หรือหลับบ้านพี่ปิง
อุ้ยบ่ายสามผมหลับอยู่นั่นน่ะ
น่าจะหลับ
เออพักผ่อนพักผ่อนตื่นมางงมากเลยว่า
บ้านพี่
ทำไมพ่อผมไปอยู่ตรงนู้น
น่าจะบ้าน
ใช่ ถ้าบ้านไปอยู่ตรงนู้นก็บ้านหนูด้วย
อ่าอ่าอ่า อืมอืม บอกพี่ไหม
ฮะ พี่โฟนไม่ให้ไป
นักปอย ทำไมเมื่อกลางวันปอไปเล่นบ้านผมอ่ะ นี่ผมก็ไม่ได้เรียนแล้ว
แต่หนูต้องเรียนคลิปอีกนะ
เรียนเสร็จแล้วครบแล้ว
แต่ยังไม่ได้เรียนคลิปเลย พี่ปิงเปิดให้หน่อย
ทุกคนเมื่อกี้คือคลิปของผมกับโอปอนะครับตั้งแต่
ขำเสียงอ่ะเอ้ยอันนี้อะไรอันนี้อะไร
ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่
อันนี้
ตั้งแต่วันที่ตั้งแต่เมื่อกี้คือคลิปอะไรนะที่ที่พี่จ่ายกับพี่อ่ะคือคลิปนานมากตั้งแต่กรกฎาคมสองพันยี่สิบเอ็ด
ใช่จริง
ตอนนั้นโอปอเสียงยังไม่เปลี่ยนเลยตอนนี้ผมเสียงเปลี่ยนแล้วเหมือนกันตอนนั้นตอนตอนนี้โอปอก็เสียงเปลี่ยนแล้ว
ๆนี่เดี๋ยวเราให้ดูคลิปนี้เดี๋ยวเราให้ดูคลิปนี้
เป็นคลิปอย่างนี้
ไงล่ะเธอได้ก็ทิ้งมาจริงไหมล่ะเธอ
อันนี้โอปอตอนเด็ก
ไม่เอาจะไหมล่ะเธอแต่ว่าเธอก็คงไม่เจอ
อุ้ยน่ารักอันนี้คลิปแม่ปอยกับปอนะครับ <laughs> โอเคคลิปสำหรับวันนี้มีแค่นี้บาย